การสมาคม APLITA นะคะกำลังดูพื้นที่ที่จะเตรียมจัดทำ ก่อสร้างด้านของนิคมอุตสาหกรรมโดยโครงการความร่วมมือทางวิชาการเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะและโครงการความร่วมมือทางการค้าและการขนส่งระหว่างประเทศกับกลุ่มทุนนะคะนักธุรกิจชาวจีนนะคะที่มาจากทางประเทศจีนอย่างเป็นทางการค่ะและนี่เป็นสิ่งที่ทางสมาคมของเรามีความภูมิใจในการนำเสนอโครงการอีกโครงการหนึ่งนะคะรอชมต่อไปนะคะว่าสมาคม APLITA ของเราจะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของโครงการนี้หรือไม่นะคะขอบคุณมากค่ะ
คนที่เรา ยืนอยู่เมื่อกี้ตรงนี้คนยืนอยู่ อยู่ตรงกลางสะพานตรงนี้
บนเนื้อที่แปดร้อยกว่าไร่นะคะ นี่ประธานสมาคม APLITA ของเราค่ะ
เห็นไหมตรงเลยเห็นไหมบ้านคนมาจากนั้นมันมัน มีทางตรงนี้เห็นไหมป่ายางตรงนั้นแดงแดง